สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างครับ
แล้วก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน
ครับผม
มาพบกันอีกแล้ว AppAccThai
ครับ
มาพบทีไรก็ต้องมีของดีนะ
นะฮะมีของดีมาให้จ่ายตังค์กัน
ใช่แล้วตัวนี้ก็ดีจริงๆด้วย
นะฮะ ครับ
เพราะว่าฟังแล้วทดสอบมาแล้ว แล้วที่สำคัญเนี่ยโอ้โหมันมีฟังก์ชันที่น่าสนใจนะกรณี
ใช่
แบตเตอรี่เสื่อมจะเปลี่ยนเนี่ยนะครับ
หลังหมดประกันไปแล้วอะพอมีประกันให้ปีหนึ่งหลังจากนั้นแก้ไขได้ตัวเองเลย
ใช่ ใช่ ใช่นะครับ
ครับ
ก็แบรนด์นี้ก็คือ Tazata
Tazata
แบรนด์น้องใหม่จากจีนเลย
ครับ
แต่ว่าเป็นจากจีนที่มีคุณภาพนะเพราะว่าจากจีนก็มีทั้งมีคุณภาพและไม่มีคุณภาพ
ก็คือนี่เสียงดี
ครับ
งานประกอบ material ดีนะฮะฟังก์ชันเด็ดๆทั้งนั้นเลย
ราคาไม่แรง
ครับ
นะครับอ่ะตัวนี้ก็คือมีชื่อรุ่นว่า FUN 300กำลังขับอยู่ที่
FUN 300 ครับ 30 วัตต์นะฮะตัวนี้
นี่นะครับ
ฟังก์ชันสักหน่อย
มีอะไรเด็ดๆว่ามาเลยนะครับนะฮะ
เจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะครับตัวนี้กันน้ำ
ดูนะฮะ
IPX 7 เลย
ครับ
นะฮะ IPX 7 ก็คือลึก30ลึก1เมตรนาน30นาที แต่ตัวนี้มันลอยน้ำนะไม่ต้องไปกดลงนะครับแล้วก็ตัวนี้บลูทูธ
นะฮะ ครับ
5.3 นะครับ
นี่ฮะ
แล้วก็ stereo sound คือสามารถเชื่อมต่อ TWS ได้2ตัว
ครับ
นะครับแล้วก็ built-in ไมโครโฟน ฟังก์ชันปราบพ่อบ้านใจกล้า
ครับ
พร้อมรับสายได้นะถ้าลืมปิดบลูทูธนี่เสียงลั่นออกลำโพงเลยคุยอะไรรู้หมด Input 3.5 มีให้นะครับแล้วก็มีไฟ LED RGB
ครับ
สามารถปิดได้ด้วยนะเผื่อไม่ชอบไฟก็ปิดได้มีฟังก์ชันปิดได้ตัวนี้
ครับ
Micro SD card แล้วก็นี่เลยฮะ EQ Mode Bass 3D แล้วก็ Standard
มีปุ่มให้เลือกที่ปรับโหมดเสียงที่ตัวลำโพงเลย
ครับผมสเปคด้านล่างสักนิดนึงนะด้านล่างนะด้านล่าง
อ่ะ
ชาร์จประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับก็แล้วก็ใช้
ครับ
6-8 ชั่วโมง
ฮะ
นะครับตัวนี้แบตเตอรี่ขนาด 7.2 โวลต์ 2,500 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ตัวหัวชาร์จต้อง
ครับ
5 โวลต์ 2 แอมป์นะตัวนี้ นะครับแล้วก็ output 30 วัตต์ RMS นะครับขนาดไซส์ตัวนี้เขาเป็นกระบอกนะก็คือ 9.4 คูณ 9.5 แล้วก็สูง 22.7 เซน
ครับ
น้ำหนักเกือบกิโลเลยนะหนักนะ970 กรัม
ฮะ
1กิโลมี1,000 กรัมอีกนิดเดียวเองถ้ารวมกล่องกิโลนึง
นะครับ
นะ
นี่
อ่ะ
มาแกะหน่อยว่าเป็นยังไงข้างในนี่ครับ
นี่ก็ นี่เลย นี่เลย
นี่ฮะ
อ่ะ ตัวอย่างนี้เลย
นี่เลย นี่ครับ
มีอะไรมาบ้างนะครับก็จะมีตัวลำโพง
นี่
อ่ะ Tazata นะครับแล้วก็ตัวนี้นิดนึง
เนี่ย
อ่ะตั้งโชว์นี้ขออนุญาตหลบหน่อยนะฮะ อุปกรณ์ที่ให้มานะครับมีแค่2อย่างนะ สายชาร์จ Type C
ครับ
แล้วก็คู่มือ
หัวชาร์จก็อย่างที่พี่เตอร์บอกต้องหามาต้องแต่ว่าถ้าจะดีก็คือ5โวลต์
นะครับ 5โวลต์ 2 แอมป์
2 แอมป์ recommend นะครับ
ใช่ครับก็จะมีวิธีใช้งานลองอ่านดูนะครับว่าปุ่มไหนทำอะไรบ้างเพราะว่าปุ่มเขาเป็นแบบ multifunction ก็คือปุ่มเดียวทำงานได้หลายอย่าง
ครับ
กดครั้งเดียวกดแช่แล้วก็ double click อะไรเงี้ย
ดูในคู่มือได้เลย
ครับ
นะครับ
อ่ะข้ามไปรัวๆเลยแล้วกัน
นะฮะ
นะฮะ ที่ตู้ลำโพงนะครับก็จะมีนี่เลยนะครับก็จะมี เพิ่มเสียงลดเสียง
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวนี้โลโก้ Tazata
นะครับ
นะครับ
แล้วก็นี่ครับมีอะไรอีก
ตัวนี้ฝั่งนี้เราก็จะมี power
ครับ
นะครับกดเปิดเลย กดแช่นะครับ กดเปิดจะมีไฟขึ้นนะครับแล้วตัวปุ่ม
ครับ
power ถ้ากดครั้งเดียวก็จะเป็นเปลี่ยนโหมดไฟนะ
ครับ
ครับนี่เลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้เล่นก็หยุด
ครับ
นะครับรับสายวางสายปุ่มนี้เลยแล้วก็ตัวนี้ pairing Bluetooth นะครับ
ครับ
ก็ถ้า double click ก็จะเป็นโหมดเสียง เปลี่ยนโหมดเสียงนะครับนี่เป็น level ของการชาร์จนะครับตัวนี้
ครับ
นะครับตัวนี้ก็เป็น flip สำหรับชาร์จไฟ micro SD card นะครับแล้วก็ input 3.5 แล้วก็จะมีรูเล็กๆอยู่นะฮะสังเกตดูจะสำหรับ
ครับ
reset นะครับ
เวลาลำโพงมันแห้งอะนะ
ครับผมฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็เพิ่มเสียงลดเสียง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ด้านบนก็ passive radiator ก็โลโก้สัญลักษณ์ของ Tazata เขา
ครับ
นี่เลยนะครับด้านล่างก็เหมือนกันจะเป็น rubber foot นะครับพร้อมด้วย สายหิ้ว
สายหิ้วเลยนะครับ
ครับ
นะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะที่อยู่บนตัวลำโพงนะแล้วก็ส่วนปุ่มปรับฟังก์ชันอะไรเนี่ยคุณผู้ชมสามารถดูที่คู่มือได้นะครับ
ครับผม ครับผม
นะฮะ ก็ เมื่อกี้ก็พูดรายละเอียดของลำโพงหมดแล้ว
ครับ
แน่นอนฮะมันอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นว่าลำโพงตัวนี้มันมีฟังก์ชันกรณีที่เวลาหมดประกันแบตเตอรี่เสื่อม
หมดประกันไปแล้วแบตเตอรี่เสื่อม
เขามี เรื่องของการ reassembly นะหรือการแกะลำโพงนะที่
ใช่
ต้องบอกเลยว่า เราเพิ่งเห็นในลำโพงยี่ห้อนี้แหละ
ไม่ยาก
นะก็คือการเราสามารถแกะเองได้นะหรือให้ช่างนะครับแกะ
ครับผม
โดยที่ลำโพงไม่เกิดความเสียหาย
ใช่
อ่ะยังไงพี่เตอร์ดูเลย
ตัวนี้ครับก็เขาจะมีฝั่งนี้เขาจะมีชุดตรงนี้ครับที่ว่าเป็นรอยประกบกันตรงนี้เราสามารถ ถ้าใครมีเล็บแข็งหน่อยนะแกะออกมาเลยนะครับ
ใช่ครับ
แกะออกมาเลยนะครับก็ไล่ไปเรื่อยๆนะ
ฮะ
นี่เลย อาจจะยากนิดนึง นะครับตรงนี้ แกะออกไปเลยนะครับ ถ้ามันยากเราก็ หาอุปกรณ์ช่วยนิดเดียวนะครับตัวนี้
นี่ครับ
นี่เลย
นี่ฮะดังแก๊กเลยนะครับ
นี่ฝั่ง นี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ค่อยๆแกะออกมาเรื่อยๆนะครับนี่ดึงออกมาตรงๆนะ
นี่ มันเป็นเหมือนตัวขอล็อกนิดนึงนะครับ
ใช่ครับ ถ้ายากก็
ใช้ฟุตเหล็กช่วยนะครับแบนๆนี่แหละแหย่เข้าไปแล้วงัดออกมานะครับ
ครับผม
นี่ฮะ นี่
ครับ
ก็จะเห็นว่า ลำโพงนะครับ
ครับ
นะฮะ อ่ะเป็นไงพอแกะ
ครับ
cover มาพีเตอร์
ครับผม
ก็จะเห็นรายละเอียดนะเริ่มต้นเลยก็นี่ฮะลำโพงเลย
เขาออกแบบมาเป็นแบบ 2.1 นะพี่ช้าง
ครับ
ก็มีวูฟเฟอร์นะครับตัวนี้ขนาด 2.5 นิ้ว 1 ตัว
ครับ
นะครับแล้วก็ full range ขนาด 1.8 นิ้ว 2 ตัวนะครับ ก็เป็นวูฟเฟอร์แล้วก็ตัวนี้เป็นเหมือนทำหน้าที่เป็นกลาง
ครับ
แหลมนะครับเป็นแบบ 2.1 เลยนะครับนี่เลยนี่ครับงานประกอบสวยนะครับนี่
นะครับ นะครับ
ก็ตัวนี้สายหิ้วนะครับ นี่ ตามนี้เลยนะครับ
ทีนี้เนี่ยมันก็จะมาดูว่าขั้นตอนนะครับที่ การ เวลาเราจะเปลี่ยนแบตนะ
ครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับเขาก็จะมีตัวสมมติตัวด้านบนสามารถถอดได้ด้วยมือเปล่าเลยนะโดยที่แบบว่าไม่ต้องใช้เครื่องมือเลย
จะทำยังไง ครับ มันเป็นเหมือนกับเป็นตัวปุ่มล็อกนะ
นะครับ ใช่ครับก็
ใช้บิดเอา
ตัวนี้เขาก็สามารถบิดนี่เลยนะ
นี่นะครับ
ทวนเข็มนาฬิกาเลย ตัวนี้เป็น passive radiator ตัวนี้เขาจะมี O-ring ให้นะ
ครับ
ซีลกันอากาศรั่วออกมานะครับตรงขอบนี้ก็จะมองเห็นด้านในเลย ซึ่งตัวนี้เขาก็จะมีห้องอะคูสติกสำหรับเสียงกลางแหลมต่างหากนะไม่ให้รวมกับเสียงเบสนะฮะแล้วก็ฝั่งนี้
ครับ
อ่ะนี่มีไฟอาจจะแสบตาหน่อยเดี๋ยวปิดไฟนิดนึงนะฮะ
นี่
นี่นะครับ
นี่ครับ
ก็จะเป็นห้องอะคูสติกอยู่นะครับ ทีนี้แบตเตอรี่เขาจะอยู่ ตรงนี้นะครับ ก็สามารถถอดสกรูเนี้ยไอ้วงแฉก6ตัวถอดออกเลยแล้วครับ
ใช่ ครับ
ก็ จะมีขั้วเสียบ แล้วก็เสียบตัวใหม่เข้าไปแทนได้เลย
ใช่ครับถ้าคุณผู้ชมที่ซื้อไปมีความรู้ก็จะสามารถเปลี่ยนเองได้
นะ ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าไม่มีความรู้ไปหาช่างที่ร้าน
ครับ
เขาก็จะ reassembly หรือแกะลำโพงได้ง่ายกว่า
ใช่คือ
ลำโพงยี่ห้ออื่นๆที่ผ่านมา
ถ้าช่องอื่นบางส่วนมากติดกาว ถ้าแกะประกอบไปไม่ดีกาวรั่วไอ้
ใช่
ปิดไม่สนิทเสียงเหมือนลำโพงแตกอะไรเงี้ย
คือไอ้เปลี่ยนแบตมันเปลี่ยนได้แต่พอประกอบกันเข้าไปพอเปิดเสียงแล้วปุ๊บอะเสียงมันก็จะเพี้ยนๆแหละ
ครับผม
นะครับเพราะว่าอากาศมันข้างในตัวลำโพงมัน leak ออกมานะ
สังเกตนะที่รื้อออกมานี่เรา ใช้แค่ฟุตเหล็กนะในการงัดนิดเดียวนะฮะก็สามารถแก้ไขได้
ใช่
แต่ว่าต้องมีไขควงแฉกครับที่จะถอดตรงแบตเตอรี่ตรงนี้ออก
ใช่นะครับ
นะครับ
ก็เอาเป็นว่าขั้นตอนการเปลี่ยนแบตเนี่ย
ง่าย
ง่ายแล้วก็เวลาประกอบกลับเนี่ยลำโพงก็ยังเสียงเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
นี่ฮะนี่คือความเจ๋งของยี่ห้อนี้เลยนะ
ครับ
ซึ่งผมชอบนะเพราะว่ามันจะอยู่กับเราได้นานนะลำโพงนะครับ
อัน นี้ก็ประกอบนี้ครับ แล้วก็ หมุนนะฮะเขาล็อกแล้วนะครับแค่นี้เอง
นี่ฮะ นี่นะครับ
ด้านบนนะครับ ด้านบนเขาจะเป็นช่องไฟ LED ก็ต้องประกอบตรงที่ด้านล่างจะมีขา
ครับ
รับ rubber foot นะครับ ด้านบนจะไม่มีนะครับ อันนี้เราก็
ก็ดูให้ดีแล้วกันเวลาประกอบกลับอะนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งมันก็ดูแล้วมันก็มีตัว
นี่ อันนี้จะมีล็อกร่องล็อกอยู่นะ
ใช่
ก็เอาริมเข้าตรงนี้นะครับนี่
ครับแล้วก็หมุนกลับ
แล้วก็หมุน
ปึ๊บ นี่ฮะ
เรียบร้อย
จบเรียบร้อยแค่นี้เลย
ครับแค่นี้เลย
นี่อ่ะเจ๋งอยู่นี่แหละนะครับอ่ะนะครับก็ว่าในเรื่องของการ แกะลำโพงนะทีนี้มาลองฟังเสียงกันหน่อยนะครับ
ครับ
ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันหน่อยเด้อ
ฮะ ครับผม
นะครับ
ลองฟังเสียงเลยนะครับ
Start one job, then switch again. Moments slip out, lost in the din.
เป็นไงฮะ
อย่างเจ๋งอ่ะ
กำลังขับเท่าไหร่พี่เตอร์
30 วัตต์
บอกเลยฮะว่า
ไม่ธรรมดาโอ้โห
indoor outdoor สบายแล้วก็รูปทรงไม่ได้ใหญ่ไม่ได้โตเลยครับพกพาง่ายนะครับ
สบาย ครับ ฮะ ฮะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,190 บาท รับประกัน 1 ปี
คุ้มมาก ครับผมเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่เรา
นะ
ภูมิใจนำเสนอเลย
ครับนี่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟังก์ชันของตัวลำโพงนะครับแล้วก็คุณภาพเสียงเนี่ย
อ่ะ ใช่
ไม่อายใครนะครับ
อ่ะนี่เลยประกอบขึ้นให้ดูกันสดๆเลย เนี่ยนะฮะก็ใส่ให้ตรงร่องเขานะฮะแล้วก็ดูความเรียบร้อยนะครับนี่ เข้าก็ กดเลยฮะ
นี่ครับง่ายๆนะฮะ
ง่ายๆฮะ
ก็แก้ไขเองหรือให้ช่างแก้ไขก็ได้แล้วก็ลำโพงก็กลับมาอยู่ในสภาพปกตินะคุณภาพเสียงเหมือนเดิมนะครับ
นี่เลย ครับ ครับ หรือว่าถ้าตัวนี้มันเปื้อนนะฮะ
ครับ
แกะออกไปซัก
อารมณ์เหมือนกับอะไรนะไอ้ฟิลเตอร์แอร์เลยอ่ะ
อ่ะ ใช่ ซักมาก็เหมือนใหม่เลย
ใช่นะครับ
ครับผม
มีสีเดียวสีดำ
ครับ
นะครับเป็นลำโพงที่น่าสนใจแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่
2,000
2,190 บาท
ถูกต้องครับ
ที่จริงแล้วเขาก็มี3รุ่นนะมี FUN 100 FUN 200แล้วก็
ครับ
FUN 300นะครับ
อ่ะนะครับ
นะฮะก็
อ่ะ
อยู่ในโพสต์ของ Facebook เนี่ยเราก็จะโพสต์ทั้ง3รุ่นเลยนี่นะครับเลือกเอาเลยชอบรุ่นไหนนะ
ครับ อ่ะ
ก็ใหญ่สุดก็ FUN 300 พี่คนกลางก็
ครับผม
FUN 200นะแล้วก็น้องเล็กก็
ครับ
FUN 100นะครับ
อ่ะเดี๋ยว
แล้วทั้ง 3รุ่นก็มีฟังก์ชันแกะลำโพงเหมือนกันเลยนะครับนะ
ครับนี่เลยอ่ะอีกตัวหนึ่งนะ
นี่นะครับ นะฮะ ก็สำหรับท่านที่กำลังมองหาลำโพงพกพานะ
ครับ
กันน้ำแล้วก็มีฟังก์ชัน ที่ครบครันนะครับ
ครับ
ตัวนี้เลยนะ
3ไซส์3 สไตล์
Tazata นะครับราคาน่ารักน่ารักนะไม่
ครับ
ราคาไม่แรงแล้วก็คุณภาพเสียงดีนะครับ
ก็ ครับตัวใหญ่สุด
2,190
2,190 บาท30 วัตต์ตัวกลางนะครับก็ 1,890 บาทตัวนี้ 20 วัตต์
ครับ ครับ
แล้วก็น้องเล็กนะครับตัวนี้เลย 1,490 นะครับ16 วัตต์
ครับ
แล้วแต่ว่าชอบตัวไหน
สนใจก็เนี่ยฮะ Facebook ได้เลย inbox มาทักทายนะครับสั่งซื้อได้หรือไลน์แอดร้าน
ครับ ครับผม ครับ
หรือจะเบอร์โทรศัพท์ร้านนี่
0615659689 เปิดจันทร์ถึงเสาร์ 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา
ครับสำหรับต่างจังหวัดนะสนใจก็สั่งซื้อมีจะส่งแบบ
ครับ
COD เก็บเงินปลายทางแล้วก็โอนเงินเข้ามาแล้วก็ส่งให้
โอนเงิน ครับผม
สินค้ารับประกัน1ปีครับแล้วก็ซื้อกับแบงค์ไทยไม่ต้องกังวลนะไม่มีเทไม่มีแกงของแท้ 100% นะ
ครับก็ระวัง
ระวังเพจปลอมด้วย
เพจปลอมด้วยนะครับก็
นะเพราะว่าช่วงนี้โอ้ก็เยอะเหลือเกิน
เพจปลอมสิ่งที่เพจปลอมทำไม่ได้คือเบอร์ติดต่อนะ
เขาไม่มี
เขาปลอมเบอร์เราไม่ได้นะเพราะมันเบอร์นี้อยู่ที่เรา
ใช่ครับ ใช่
นะฮะก็โทรมาสอบถามได้
นะครับ แต่ว่าคลิปเขาก็ดูของเราไปจริงๆเราก็ไม่ใช่ร้านดังนะไม่รู้จะมาปลอมทำไมนะไม่ต้องปลอมหรอกนะฮะ
<laughs> ครับผม ครับ
นะครับก็ฝากไปด้วยนะสำหรับท่านที่ซื้อของออนไลน์โทรมาเช็คกันนิดนึงก่อนนะอย่าเห็นแก่ราคาถูกนะ
ครับ ใช่ใช่ ครับผม
ซื้อไปแล้วเดี๋ยวมันไม่ตรงปกนะ
ดูราคาท้องตลาดด้วยนะเขาอยู่เท่าไหร่
ใช่
นะฮะ
ก็คือที่สำคัญเช็คกับต้นฉบับเขาดีกว่า นะไม่ใช่ซื้อเพจปลอมไปแต่เวลาโทรด่าดันโทรถูกร้านกูละงง
ครับผม งงใช่
ไอตอนซื้อไม่ได้ซื้อกับเราแต่ตอนจะด่าเนี่ยโอ้โหเป๊ะเลยหาตัวแบบ
ส่วนมากที่จะโทรคือ ลำโพงมีปัญหาแล้วก็โทรให้ผม
เออ เออนะ
แต่ตอนจะซื้อเงียบเนาะ
เออ
อันไงไม่รู้
เออนั่นแหละไม่ได้อ่านด้านนะพูดให้ฟัง
ครับผม
นะครับว่าตอนซื้อก็ดูนิดนึงเพราะว่าอะไรเดี๋ยวท่านนั่นแหละที่จะเป็นคนเสียใจนะครับ
ครับผม
ไอ้โทรมาหาเราเนี่ยท่านมาด่าเราอย่างมากเราแค่ปิดสายบล็อกสายก็จบแล้วไม่มีอะไรหรอกแค่นั้นแหละ
ครับ ครับ
นะฮะอ่ะโอเคฝากมาด้วยครับสำหรับ Tazata ทั้ง3รุ่นเลยนะ FUN 100 FUN 200 FUN 300ครับ
ครับผม
โอเควันนี้ผมกับปีเตอร์ต้องกล่าวขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ